ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพระสมุทรเจดีย์ขอรายงานสรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถานศึกษาดำเนินงานตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการและกรมส่งเสริมการเรียนรู้ภารกิจผู้บริหารสถานศึกษาจัดประชุมบุคลากรสถานศึกษาประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สาม ครั้ง แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมแสดงความยินดีมอบแจกันดอกไม้กับนางชวนชื่นเจริญฤทธิ์วัฒนาผู้อำนวยการโรงเรียนป้อมนาคราชสวัสดิยานนท์เนื่องในโอกาสได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนป้อมนาคราชสวัสดิยานนท์ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้าร่วมประชุมประสานแผนผู้บริหารครั้งที่ หกทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมชั้นสอง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสมุทรปราการและรับมอบเกียรติบัตรการคัดเลือกองค์กรนักศึกษากศน.อำเภอที่มีผลการดำเนินงานระดับดีประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การพัฒนาบุคลากร แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้าประชุมชี้แจงการใช้งานโปรแกรมทะเบียนเทียบระดับการศึกษาผ่านโปรแกรม Microsoft Teams สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการเตรียมความพร้อมการนำเสนอบทความวิจัยในการประชุมวิชาการระดับชาติครั้งที่ ยี่สิบ ณ ห้องประชุมชั้นสอง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสมุทรปราการ การเรียนรู้ตลอดชีวิต สถานศึกษาจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตผู้รับบริการจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ คนดังนี้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านในห้องสมุดประชาชนอำเภอ ผู้รับบริการ เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน ผู้รับบริการ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ผู้รับบริการ หนึ่งร้อยสิบสาม คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ผู้รับบริการจำนวน สี่สิบเจ็ด คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดสกรตำบล ผู้รับบริการ สามร้อยห้าสิบสี่ คน การศึกษาเพื่อพัฒนาตนเอง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ แนวทาง โครงการการดำเนินงาน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมชั้น สาม สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสมุทรปราการ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดโครงการการศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ใส่ใจสุขภาพ สู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดี ณ ศูนย์เรียนรู้ชุมชน หมู่ สิบสาม ตำบลในคลองบางปรากฏผลการดำเนินงานจำนวน สาม สิบห้า คน การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ สถานศึกษาจากกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้การศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานในทุกรูปแบบ ณ สกรตำบลทั้งห้าแห่ง และโรงเรียนป้อมนาคราชสวัสดิยานนท์ มีนักศึกษาภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยหนึ่ง คน ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดกิจกรรมวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ณ โรงเรียนป้อมนาคราชสวัสดิยานนท์ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดพิธีมอบประกาศนียบัตรผู้สำเร็จการศึกษา ณ โรงเรียนป้อมนาคราชสวัสดิยานนท์ โดยมีนายขจิตเวชแก้วน้อย นายอำเภอพระสมุทรเจดีย์เป็นประธานในพิธีมอบประกาศนียบัตรผู้สำเร็จการศึกษาหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน หนึ่งร้อย คน และจัดโครงการปรับพื้นฐานเสริมสร้างความเข้าใจแนวทางการเรียนรู้แก่นักศึกษาสกรอำเภอพระสมุทรเจดีย์จำนวน สามร้อย คน กิจกรรมพิเศษและงานร่วมกับภาคีเครือข่าย สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้าร่วมพิธีแห่ผ้าแดงเวียนทักษิณาวัตรรอบองค์พระสมุทรเจดีย์และนำผ้าแดงขึ้นห่มองค์พระสมุทรเจดีย์ณบริเวณองค์พระสมุทรเจดีย์หมู่สาม ตำบลปากคลองบางปะกด อำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกรอำเภอวังเหนือ เข้าเยี่ยมชมและเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อปรับปรุงกระบวนการทำงานของสถานศึกษา ณ สกรอำเภอพระสมุทรเจดีย์ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้าร่วมพิธีเปิดโครงการขยายโอกาสมีงานทำให้ผู้สูงอายุ ณ สกรตำบลบ้านคลองสวน อำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ สกรอำเภอพระสมุทรเจดีย์ขอจบการนำเสนอขอบคุณค่ะ